สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากไปไหนก็แวะนะคะ วันนี้เราก็ออกจากกรุงเทพตั้งแต่ตี 5เราก็มาถึงที่ตากประมาณ10:30นะคะเราก็มาพักกินข้าวกันที่เถียงนานะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวก็พักกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อนะคะ ไปที่ Go to เชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเชียงใหม่แล้วจ้า ที่พักตรงนี้ก็จะเป็นที่พักคืนแรกของเรานะคะ ชื่อว่า Loyy Hotel ค่ะ ที่พักตรงนี้ก็ราคาถูกมากเลยนะคะ ก็นี่ก็พัก3คนนะคะ 3คนนี้ตกอยู่ที่ 1,200 กว่าบาท ต่อคืนนะคะ
ถึงเชียงใหม่แล้วจ้า เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปกินอะไรนะมึง อ๋อเดี๋ยวเราไปกินปิ้งย่างชาบูกันนะคะ ตอนเย็น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ก็มื้อนี้ก็อิ่มมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีมากด้วยค่ะ พร้อมเดินทางต่อพรุ่งนี้จ้า ไปค่ะ ตะลุยต่อค่ะ วันนี้เราจะไปนอนที่แพนะคะ ไปนอนค้างแพกันค่ะ ระยะทางก็ไกลจากตัวเมืองประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เย้ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ เราต้องมาขึ้นเรือที่ท่าเรือตรงนี้นะคะ เพื่อจะไปแพที่เราเช่าไว้นะคะ หัวสั่นด็อกแดกกันเลยทีเดียว <laughs> นี่ก็จะเป็นทางแพที่เราเช่านะคะ เขาก็จะมีบริการทั้งรถรับส่งแล้วก็เรือรับส่งนะคะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ Mountain Float ค่ะ ภูเขาลอยน้ำเชียงใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องของชานันเองนะคะ ตัวชานันเองก็จะพักอีกห้องนึง ส่วนเพื่อนก็จะพักอีกห้องนึงนะคะ ทั้งแพเนี่ยก็เหมาแพนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 10,000 บาทต่อคืนนะคะบรรยากาศและอากาศดีมากค่ะ ทางแพเองก็จะมีกิจกรรมพายเรือคายักกับปั่นเรือเป็ดนะคะ ชานันกับเพื่อนเองก็ปั่นคายักไปรอบๆเลยนะคะ ก่อนที่จะมากินข้าวเย็นกันนะคะเสียดายตอนเช้าไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ บรรยากาศตรงนี้บริเวณรอบๆนี้ก็คือเต็มไปด้วยหมอกนะคะ แล้วก็หนาวมาก เช้ามาก็เดินทางต่อจ้า ก็ได้มาแวะคาเฟ่ภูโตนะคะ ก็มาแวะกินโกโก้กินน้ำ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันค่ะตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่พักคืนที่3กันแล้วนะคะ ที่พักนี้ก็จะเรียกว่าชื่อว่า Paper plane นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ห้องพักนี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 กว่าบาทต่อคืนนะคะ ชานั้นก็จะพักห้องนี้นะคะ ส่วนเพื่อนก็จะพักอีกห้องหนึ่งซึ่งราคาแพงกว่านะคะ มาค่ะ ต่อกันเลยค่ะ ต่อกันด้วยมื้อเย็นที่ร้านกินอูด้นนะคะ เรากินเสร็จเราก็จะไปเดินเล่นย่อยอาหารที่ประตูท่าแพกันนะคะ ก็ได้รูปเผลอๆมา3แชะค่ะ นี่นะคะ มื้อเช้าเราก็มากินที่คาเฟ่ของที่พักเองเลยนะคะ ก็คือที่พักเนี่ยมันก็จะมีคาเฟ่ในตัวนะคะ
มันสัตว์มา
ก่อนเดินทางต่อเราก็ได้แวะไหว้พระขอพรที่วัดอุปคุตที่เชียงใหม่นะคะ Let's go คืนสุดท้ายเราจะไปขึ้นดอยกันนะคะ จากตัวเมืองไปที่พักก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเราก็จะอยู่บนเขานู่นนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ แต่คือเราต้องจอดรถข้างล่างนะคะ เพราะว่ารถเราเนี่ยไม่สามารถขับขึ้นไปได้เพราะทางมันชันมากค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้ ที่พักขับรถอีกคันนะคะ มารับ ส่วนรถจะจอดอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างมันมีที่จอดสำหรับ ลูกค้าของที่พักอยู่นะคะ
ปีที่แล้วไปแม่ออนยังไม่ขนาดนี้เลย
ไปครับ รถที่พักมารับนะครับ
ไงล่ะรถเรานะตายแต่ข้อสอง
ใจเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวจะให้ลูกค้ารอตรงที่ส่วนกลางสักครู่นะครับ
ส่วนกลางได้ค่ะได้ค่ะ
น้องเขายังทำความสะอาดบ้าน
ได้จ้า
ถึงแล้วค่ะ ที่พักชื่อว่าอูรีเฮาส์นะคะ อยู่ที่ดอยแม่แตงค่ะ และนี่ก็คือที่พักของเรานะคะ
เริ่มเสิร์ฟตั้งแต่5โมงถึง6โมงคุณลูกค้าจะรับกี่โมงคะ
6 โมงค่ะ
ครับ
6โมง
อ้าว
6 โมงไปเลย
5 โมงครึ่งค่ะ
5 โมงครึ่งก็ได้ครับ
5 โมงครึ่งนะคะแล้วอาหารเช้านี้จะเริ่มเสิร์ฟตั้งแต่8โมงถึง10โมงครึ่งค่ะ
10 โมงค่ะ
10โมงนะคะแล้วก็เช็คเอาท์ก่อน11โมงนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ใน ตู้เย็นก็จะมีน้ำแข็งมีเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น รหัส Wi-Fi แล้วก็เบอร์ติดต่อหรือว่าจะติดต่อไปทางเพจก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยเนาะ
เชิญลูกค้าตามสบายเลยนะคะแล้วสวิตช์ตรงนั้นคือสวิตช์ห้องครัวค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มก็ทักไปที่เพจก็ได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าวตู้เย็นนะครับเต็มคาราเบลนะครับ
เราจะไม่เอาหกจานต่อจนหมดตู้
ป๊า บ ว้าว
เอาไว้ไหนอะ
มีรสชาติที่ไหนแล้ว
ให้ให้ให้
จะกินไหม มีเขากินอยู่คนเดียว
เปล่าเลย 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 no L
<laughs>
no L L 0%
ชื่อว่า โรโร เหมือนไฟสว่างขึ้นเหรอ
ไม่
เหรอ เหมือนไฟ drop ลงนะเธอถ่านอะ
เดี๋ยวมันก็น่า drop แหละนานแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้
หมูหมดยังในเนี้ย
หมดแล้ว
เอาลงอีกไหม
อ้าว
ดู
อย่าทำกันแบบนี้
เดี๋ยวเขาก็ช่วยเดี๋ยวเขาก็อยากกินอีกแล้ว
ตั้งแต่นอนมั้ง
หลับอยู่หรือเปล่า
อืม กินกับการกินมาก อืม อืม
อืม
อืมควันอืมควัน
เธอควันเธอควัน
แล้วเรื่องนี้ก็
อื้อหือเหม็นเร็ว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 เก็บน้ำพริกมา
มันเป็นอันนี้ไอกองใหม่ไง ไม้อันใหม่อะ ถ้าไม้อันใหม่มันจะเป็นอันนี้
มาอีก
สวัสดียามเช้าค่ะ หมอกหนามาก แล้วก็หนาวมาก อากาศดีเวอร์ อาหารเช้าของเราค่ะ ขันลงจ้ากลับแล้วจ้า
แต่เวลาเดินลงครับ เอาเรื่องกว่าขาขึ้น
ขาเดินลงนี่เกร็งขา ผมเดินลงไปเอาของที่รถมาเมื่อวาน
มากินข้าวเที่ยงก่อนกลับบ้านค่ะ ที่ร้านข้าวโซอินะคะ หวังว่าจะชอบกับการเดินทางทริปนี้นะคะทริปเชียงใหม่ 4 คืน 5 วันค่ะ บ๊ายบายค่ะ